เอาอีกไหมขุนศึกเล็กอีกไหม
ได้อยู่ครับ
เป็นไงวันนั้นมันเล็กเหรอมันเขาใหญ่ไปเหรอหรือยังไง
เวทด้วย
ก็สูสีนะวันนั้นสองยกก็ดูเบียดเลยนะ
ครับ
แต่ยกสามเกิดอะไรขึ้น
หมดด้วยครับ
หมดเลยฮะคือใส่หมดเลยยกหนึ่งปุ๊บเร่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันช็อตเหรอมันหมดยุบไปเลยเหรอ
มันยุบไปเลยครับช็อต
ใครเอาสายไฟไปวางบนเวทีวะ
เต็มไปหมดเลยสายไฟ
<laughs> เหรอ
ครับ
มันใหญ่ไป115มันใหญ่ไปไหม
ใหญ่ครับผม
โอ้แล้วเรา <laughs> แล้วต้องต่อยไปไหนอ่ะ
ต่อย112เลยครับ
12มันไม่มีอะเดี๋ยววันมันมีเหรอ
ต่อยกับสแกอามครับ112 113ไม่รู้
เอาเหรอ
วันที่3ครับ
เอามีโปรแกรมแล้ว
ครับ
อ๋อ โอ้ยผมไม่มีสมาธิสัมภาษณ์เลยอ๋อโปรแกรมขึ้นแล้ว
ครับวันที่3ครับ
ที่ไหนครับ
วันที่3กับสแกอามครับวันที่ลุมพินีครับผม
ที่อ๋อวันลุมพินี 3 มีนา
ครับผม
112
ไม่รู้112หรือ113ครับ
โอ้โหก็เป็นเวทที่เราน่าจะชอบอ่ะเนาะ
ครับผม
เป็นไง
ก็
กับสกามเป็นไงเคยต่อยกันไหม
น่า เคยต่อยกันหนึ่งครั้งครับ
ที่ไหน
ที่สงขลาครับวันนั้น
อ๋อเป็นรายการที่
รายการของ รายการสิงห์วิน
อ๋อชนะเขาโอ้นานแล้วนะ
ใช่ครับ สองปีได้ครับ
ผมพี่จำได้ละโอ้หลายปีละ โอ้ก็เป็นไงพอไปต่อยวันลุมพินีต่อย3 ยกต่อยนมเล็กรู้สึกไงบ้าง
ก็ต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างด้วย
เราเปลี่ยนอะไรบ้างรู้สึกว่าวันนั้นเรามีอะไรต้องมาแก้ไขเนาะบ้าง
การซ้อมอะไรด้วยครับ ก็มีเยอะครับ
เช่น
การซ้อมกับการฟิตซ้อมอะไรครับ
เหรอเอาแล้วมันซ้อมยังไงวันนั้นนะ
ใช่ครับ ต้องการซ้อมต้องเปลี่ยนสไตล์แล้วก็ต้องการพักต้องให้น้อยลงครับเพราะว่าเราต่อย3พัก1
เหรอ
นาทีครับพักแป๊บเดียวระบบ
อ๋อมันพักแป๊บเดียว
หายใจเรายังนั่นครับ
อ๋อหลายนักมวยหลายคนน่าจะเจอปัญหานี้แล้ว คู่ชกเราเป็นไงขุนศึกเล็ก
ก็กิดกับ อาวุธแรงครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอสแกงามก็น่าจะสนุกนะ
สนุกครับครับสูสีครับ
3 มีนาคม
ครับผม
ประมาณ112 13 ปอนด์ประมาณนี้
ครับผม
น่าจะสนุกขึ้นฝากแฟนมวยติดตามหน่อยฮะ
ก็ฝากพี่น้อง FC ศรีมาวิน FC เพชรบ้านไร่นะครับวันที่3 มีนาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะกลับมาให้ได้ครับต้องให้ชนะแล้ว ครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นแชมป์112อ้อมน้อยอยู่เอ้ยช่อง7อยู่
ครับผม ครับ
พยัคฆ์แดนเหนืออีกทีได้ไหม
ได้ครับ
น้ำหนักไหนดี
112ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ